ให้ครอบคลุมนิดหนึ่งเพราะว่ามีผู้รู้บางท่านเนี่ยในวันอีดิลอัฎฮา พอละหมาดเสร็จก็ขึ้นคุตบะห์เรียกร้องให้คนไปซิยาเราะห์กุโบรพ่อแม่เพราะว่าจะได้รับภาคผลเหลือเกิน มันจริงเท็จยังไงครับอาจารย์ครับ
โอ้ปีนี้ขาดผลบุญกันไปเยอะดิ
ทำไมอ่ะ
น้ำท่วมกูโบ
บรรลัยอืมอืม
<laughs> น้ำท่วมกูโบ
อืม
เอ๊ะเราจะทำไง
อืม
ฮะ
ก็ไม่รู้แหละอืม
คือ ไอการที่เราจะเรียกร้องให้เป็นศาสนาเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่ศาสนาสั่ง
ครับ
เป็นสิ่งที่ศาสนาสนับสนุน
ครับ
ส่งเสริม คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในฮุกกลมไหนฮุกกลมไหนมันต้องมีดะลีลต้องมีหลักฐาน
อืม อ้าวครับก็หลักฐานเขาก็มีเขาก็ยกเนี่ยอะไรมันซารอลกอบไรฟี อีดิลอัดอา
ฟียามีไอไดนี่อืม
อะไรเนี่ยประมาณเนี่ยที่เขายกหลักฐานมาเนี่ยเป็นหะดีษของถ้าจำไม่ผิดของอบูละเอบินอัสบิดาวทั้งนั้นแหละครับอืม
คือ คือภาษาอาหรับเนี่ย
อืมอืม
คนที่ไม่มีพื้นฐานทางวิชาการ
อืม
พออ่านภาษาอาหรับให้ฟังเนี่ยโอ้โหโอ้โห รู้สึกครามละหรือไปเจอฉลากยาเป็นภาษาอาหรับเนี่ย นี่อย่างนี้เลยอาจารย์นะ
อืม
คือเขาเห็นเป็นภาษาอาหรับเขาภาษาแขก คือคือภาษาศาสนาอย่างนี้อืมหรือบางทีเป็นภาษามาลายูเขาเขาไม่เข้าใจ
เอา อาจารย์ว่าเขาไม่รู้ แต่คนที่อ่านคุตบะห์บางคนจบไคโรอาจารย์จะว่าไง เออเอา
มันไม่ได้หมายความว่า
อืม
คนเนี่ย คือจะรู้ไปทั้งหมดซะทุกเรื่องผมเองก็ไม่ได้หมายความว่าจะรู้ไปทั้งหมดซะทุกเรื่องนะเพียงแต่ว่าผมผมเองจบมาทางด้าน
ครับครับ นี่แหละตรงนี้ที่ สายหะดีษ
สาย หะดีษอ่า
คืออย่างนี้แหละอาจารย์ที่ผู้คนก็ถึงบอกว่าก็นี่ก็จบจากไคโรเนี่ย นี่มันยกหะดีษนบีว่าใครที่ได้ไปเยี่ยมกูโบสสองพ่อแม่ในวันในสองวันอีดเนี่ยก็คืออีดิลฟิตรีกับอีดิลอัฎฮาอัลลอฮ์จะอภัยโทษอย่างนั้นแล้วจะให้เชื่อใครอาจารย์จะให้ทำยังไง
อาจารย์อามัดเป็นโรคหัวใจ
หัวใจหัวใจหัวใจสลายครับ ถ้าหัวใจหัวใจสลาย
สมมติอาจารย์อามัดเป็นโรคหัวใจ
ครับ
อาจารย์อามัดจะเอาทันตแพทย์มาผ่าตัดหัวใจไหม
หมอฟันเนี่ยมาเกี่ยวอะไรอ่ะ
หมอฟันจะเกี่ยวนี่แหละ
อืม
คนมามองว่าจบไคโรจบไคโรแต่ไม่รู้ว่าจบอะไร
อืม
บางคนจบ translation
อืม
แปลว่าอะไร
ไอ้แปลภาษาอ่าอ่า
เป็นล่ามแปลภาษา บางคนจบซอฮาฟะ
อืมหนังสือพิมพ์
นักหนังสือพิมพ์
อืม
<laughs> บางคนจบ
อืม
คืออย่าอย่ามา
อย่าเราไม่อยากจะ
อย่ามา อย่ามาเผยไตเขาเลย
อืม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 
พอกลับมาเขาก็ไม่ได้ถามหรอกว่าจบอะไร
ให้จบกันแล้วกัน
ให้จบไม่รู้ว่าจบอะไรคือบางคนไม่ได้เรียนสายศาสนาโดยตรงด้วยแต่ว่าพอกลับมาเมืองไทยเนี่ย
อืม ครับ อ่า
ถูกบังคับให้เป็นท่านครู
ครับบางคนไปเรียนกุลิยาติบโอ้โหติบแพทย์ไปเรียนแพทย์ไปเรียนผ่าตัดพอถามหะดีษสระมึน
คือเรา แพทยศาสตร์ คือ
งง
คือเราก็
อืม
เข้าใจอะนะอาจารย์อะห์มัดแต่เอาละเอาละ
อืม
เราก็ไม่ได้คำนึงถึงว่าจะจบอะไรที่ผมเนี่ยไม่ไม่เคยเอาประเด็นนี้มาเป็นหลักในการพิจารณาเลย
อืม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 
ผมก็บอกว่าใครที่จะร่วมงานกับผมนะนะผมไม่ได้คำนึงหรอกจบไม่จบ
ครับ
มีความสามารถที่จะให้ความรู้กับชาวบ้านได้
อืม
พูดให้ตรงยืนให้ตรงละมาร่วมงานกับผมได้เงื่อนไขผมมีเท่านั้นแหละ
ครับ ครับ
เพราะงั้นผมไม่เคยมาใครจะมาร่วมงานกับผมไหนเอาเอาประกาศนียบัตรมาดูสิเพราะไอ้คนที่มีประกาศนียบัตรหลายคน
อืม ครับ
ที่เอาประกาศนียบัตร เอาแขวนไว้แต่ความรู้ที่ให้ไม่ใช่ความรู้ที่มาไปร่ำไปเรียนมาเลยนะเอาความรู้อะไรมาหลอกชาวบ้านก็เยอะแยะ
อืมและยิ่งมันก็อืม
เพราะงั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคน
อืม
ขึ้นอยู่กับสิ่งที่นำเสนอมันมันถูกมันผิดยังไง
บางคนขึ้นคุตบะห์ขึ้นขึ้นขึ้น เอพอจะพูดสุนนะพอตาเหลือบมองอะเออไปได้ทำได้ พอตาเหลือบมอง หรือยังยิ่งไม่มีเมียยิ่งยุ่งเลยพวกนี้กำลังจะไปขอเมีย
อืม
ว่าที่พอตาเหลือบมอง เออทำได้หมดทำได้หมดนะเอาใจมีเหมือนกันยุ่งไปหมดแหละ แล้วอาจารย์จะว่าไงเนี่ยในกรณีที่เขายกหะดีษเนี่ยอย่างนี้มาอาจารย์จะว่าไง
ก็อาจารย์อะห์มัดบอกตั้งแต่แรกแล้วอบูละเอะบินอัสบีดาวรายงาน
อืม อืมอืม ผมคือนิดนึงอาจารย์อืม
คือคืออย่างนี้ ให้ข้อสังเกตกับกับประชาชนอีก
อืม
พี่น้องทางบ้านที่ไม่มีพื้นฐานเนี่ยถามสิ
อืม
เพราะเพราะคนที่ไม่มั่นคงกับหลักการหลักเกณฑ์ทางวิชาการเนี่ยกลัวคำถาม
อืมอืม
จริง
อืม
ถามสิถามอาจารย์ แล้วที่อ้างมาเนี่ยมันมีในบันทึกไหน
อืม
ในบุคอรีหรือเปล่าในมุสลิมเปล่าเอาถ้ามีและอาจารย์ที่ที่อ้างว่านบีพูดเนี่ยแล้วซอฮาบะห์เขาเข้าใจอย่างนี้เปล่า เพราะคำสั่งของนบีจะผ่านคนยุคยุคต้นมาก็คือ
ใช่
ซอฮาบะห์
อืม
แล้วก็อะไรตาบีอีนตาบิตาบีนไล่เรื่อยมาถ้าเป็นคำพูดของนบีจริงๆแต่ว่า คนในยุคต้นๆเขาไม่ได้ทำไม่ได้สืบสานต่อ
อืม
เป็นข้อสังเกตละชาวบ้านเนี่ยมีข้อสังเกตได้ง่าย
ครับ ครับ
ปัญหาก็คือ ถามเข้าไป อย่ากลัว เพราะถ้าคนบริสุทธิ์ใจในการในการชี้แจงในข้อมูลของศาสนาเนี่ยเขายอมให้ซักนะ
ครับ ครับ
เหมือนผมเนี่ยผมยอมให้ซักตอบได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เราบริสุทธิ์ใจที่จะให้ข้อเท็จจริง
อืมอืม ก็นี่ไงถึงผมถึงบอกว่าอาจารย์คือเราไม่ได้ท้าทาย ผมบอกว่าคือหะดีษเนี่ยผมเจอมานานแล้วแต่ก่อนผมก็ไม่รู้นะไม่ค่อยได้เจาะ
อืม
ลึกเรื่องหะดีษนะอาจารย์พอได้ยินว่าใครที่ได้ไปเยี่ยมกุโบร์พ่อกับแม่ในวันในอีดทั้งสองเนี่ยวันใดวันหนึ่งเนี่ย จะพ่อแม่จะได้รับอภัยอย่างนั้นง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 ั้นทีแรกก็เออก็นี่ไงหะดีษอะไรเงี้ยแต่เวลาเราไปตรวจสอบอัลลอฮ์เนี่ยมันอย่างเงี้ยเอา เราเราให้ผลประโยชน์เขาก่อนอาจารย์เนี่ยให้ให้มุมมองกันกันแล้วกัน
ครับ
คำว่าซิยารอแปลว่าอะไร เยี่ยมเยียน
เยี่ยมเยียน
มันซารอใช้เฟียลุมมาดีใช่ไหมใครได้ไปเยี่ยมเยียนมันซารอนกอบ
อืม กอบรอ
อะไรได้นะสำนวนเนี่ยผมจำไม่ได้
อ่า อ่า
นะ อ้าวซิยารอเยี่ยมเยียนแล้วไหนอ่านแล้วไปนี่ไม่ได้เยี่ยมเยียนกันนะ ไปไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนนะไปทำพิธีกรรมนี่คนละคำสั่งอีกแล้ว
อืม
เอาแต่ไปเยี่ยมเยียนก็ไปเยี่ยมเยียนไปซิยารอเนี่ยเรากูโบอัลลอฮ์วะตุรอยีเนี่ยอัลลอฮ์จังเหลือเกินออกโทรทัศน์เนี่ยอัลลอฮ์หลุมอยู่เนี่ยเหรอ
อืม
อัลลอฮ์เนี่ยเราก็ต้องกลับไปเหมือนวะตุรอยีอะไรงี้อ่ะซิยารอก็เป็นงี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนปล่อยเกาะนะเพราะว่า
อ๋อยังไง
วะวะเขาเป็นคน
ต้องไปส่งนะ
วะเป็นคนไปรับมา
อ่ายังไงก็ต้องไปส่งทีนี้เอาถามว่า สำนวนใช้คำว่าซิยารอ
อืม
นะเอาละพอซิยารอแล้วที่ไปทำไปทำอะไรกัน ไม่ใช่ซิยารอไปนั่งทำพิธีกรรมไม่อ่านไม่ได้ผลบุญก็จะต้องลงไปในโอ้โหมันเนี่ยไปคิดกันอย่างนั้นครับ
คือมีบางคนเนี่ยนะกล่าวหาใส่ร้าย
อืม
เขาเรียกไอ้พวกคณะใหม่
อืม
ไอ้พวกวะฮาบีไอ้โกมูโดอะไรต่ออะไรนะนะ
อ่าอ่าครับ
บอกไอ้พวกนี้มันไม่เยี่ยมกูโบกัน
ครับ
เนี่ยนั่นน่ะใส่ร้ายละ
อืม
จริงๆเรื่องของการเยี่ยมกูโบส นอกจากวันอีดทั้งสองเนี่ยนะเป็นสุนนะของท่านนบีนบีสั่งให้ไปเยี่ยมกูโบสนะ
อืม อืม ครับอืม
หลายเหตุการณ์นะนบีไปเยี่ยมกูโบส
ใช่
แล้วก็นบีก็สั่งฟะซูรูอัลกูบูรนบีบอกกอดนะให้ตุกุมอันซิยาระติลกูบูรฉันเคยห้ามพวกเจ้าไม่ให้พวกเจ้าไปเยี่ยมกูโบสกันในช่วงต้นๆนะ
อืม
นบีห้ามไม่ให้ไปเยี่ยมกูโบสแต่นบีบอกต่อจากนี้ต่อไปเนี่ยการเยี่ยมกูโบสเป็นที่อนุมัติจากมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นบีก็มาหันมาบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ฟะซูรูอัลกูบูรพวกเจ้าทั้งหลายไปเยี่ยมกูโบสกันนะ
อืม
ทำไมอ่ะนบีบอกเหตุผลด้วยฟะอินนะฮาตัซกิเราะตุลเมาต์เพราะการไปเยี่ยมกูโบสเนี่ยมันทำให้รำลึกถึงความตายเพราะงั้นนี่คือเป้าหมายของการไปเยี่ยมกูโบส
อืม อืมก็เนี่ยเนี่ยอย่างพรุ่งนี้ก็ไปสิ
แต่ว่า อ่า
นะไปสิไปเยี่ยมเราไม่ได้ว่าเลยไปซิยารอนะ
อืม ใช่
ไม่ได้ไปทำพิธีนะเพราะไม่ปรากฏเรื่องราวการทำพิธีเลย
ไปทำ เพราะงั้นก็ต้องบอกการเยี่ยมกูโบสนอกจากวันอีดเนี่ยเป็นสุนนะของท่านนบี
อืม
นี่อยู่ดีๆไปสิกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ก็ไปไปเยี่ยมกูโบส
อืม อืม
แต่ไม่ใช่หมายหมายถึงไป
ผมถึงนิดนึงอาจารย์มันมีโต๊ะคอเตบเนี่ยบางคนเนี่ยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงบนเวที คือเป็นไปได้นี่นะถ้า ติดต่อมาเลยก็ได้นะนะว่ากันเลยนะติดผมคิดว่า ท่านประธานบรรจงเนี่ยเขาคงไม่ไม่มีปัญหาหรอก เนี่ยจัดมาเลยเนี่ยฝั่งละสองคนเนี่ยท่านผมแล้วก็อีกฝ่ายละสองเนี่ยเออเอาปัญหานี้โยนมา อ้าวว่ากันด้วยหะดีษให้พี่น้องฟังว่ากันไปเลยผิดตะบัดตัวจันอมัดต้องขอตะบัดตัวขออภัยต่อท่านพี่น้องผิดไปแล้วเข้าใจผิดให้มันชัดกันอย่างนี้เลยผมคือไม่ได้เป็นการท้าบางครั้งนี่อยากจะบอกอย่างเงี้ย
นั่นแหละ นั่นแหละอาจารย์อะห์มัดที่อาจารย์อะห์มัดพูดเนี่ยผมเองก็
ให้ให้มันให้อืมอืม อืม
ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่อาจารย์บางคนเขาอาจจะมองว่า
ครับ
เป็นการท้าทายเป็นอะไรแต่อะไรมา
แต่อาจารย์เชื่อไหม
อืม
หลายคนหันมาทางนี้แล้วนะ เพราะคำพูดของผมเนี่ยที่แรกผมยังไม่มั่นใจนะเพราะอาจารย์พูดอย่างนี้บ่อยๆผม
อืม
เขาบอกเขาไปถามพวกเขาโต๊ะครูเขา ไม่มีคำตอบให้เขาเขาบอกงั้นเขาไม่เชื่อละ
อืม
งั้นเขาไม่เชื่อแล้วนะเพราะว่านี่นี่เขารอเขารอหลักฐานอยู่ คือเขาอยากให้ชัดเนี่ยบางคนเขาอยากให้ชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามครับอ่าอืมอืม
ครับ เอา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 ละเมื่อเรามีโอกาสที่จะชี้แจงเลยข้อเท็จจริงได้
ครับครับ อืม
หน้าที่ของเราก็คือต้องทำ
ครับ
ทำทำไมอ่ะ
อ่า
เพื่อปกป้องรักษาศาสนา
อืมใช่ใช่
ไม่ไม่ได้รักษาหน้ารักษาตารักษา
ใช่ใช่